แขกรับเชิญพิเศษ
เรามีใครแขกรับเชิญพิเศษ
ใช่
ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่มีคนนี้
ก็จะไม่มีกินสวยๆ ก็จะมี activity ที่เราจะไปทำกันอีเวนต์เนี้ยเกสเป็นคนอยากไปตั้งแต่แรก
มาแล้ว
อะค่ะต้อนรับค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับพวกเรากินสวยๆ
Go Around
วันนี้นะคะ พิเศษมากๆก็คือ เรามี
แขกรับเชิญพิเศษ
ใครแขกรับเชิญพิเศษ
ใช
ค่ะ
ซึ่ง่ถ้าไม่มีคนนี้
ก็จะไม่มีกินสวยๆของเรา 3คนนะคะ
ใช่แล้ว เป็นคนที่อยากให้มามาก เพราะว่าเขาเป็นคนรวมตัวพวกเรา3คน
เป็น Exclusive ว่าทำไมถึงมีเพจนี้มีช่องนี้เกิดขึ้นมา ก็วันนี้เราก็จะมี Exclusive Talk ใช่ไหมแล้วก็จะมี Activity ที่เราจะไปทำกัน ซึ่งเราอยากทำกันมานานมากแล้วอีเวนต์เนี้ยเกสเป็นคนอยากไปตั้งแต่แรก
มาแล้ว
อะค่ะต้อนรับค่ะ เกสมาพร้อมกับของพิเศษมาก
เสิร์ฟราดหน้าเจ๊อ้อยเจ้าอร่อยนะคะ
มาพร้อมกับกินสวยๆเหลือเกิน
อันนี้คือดูดีมากทุกคนราดหน้าเจ๊อ้อยไม่ได้หาทานง่ายๆนะคะ มาจากสกลนครค่ะ วันนี้ยินดีมากที่ได้มาเป็น guest รายการกินสวยๆ เพราะจริงๆแล้วรายการนี้ควรจะต้องมีฉัน
จริงๆอ่ะเราไม่ได้ชื่อกินสวยๆ จริงๆเราเป็นแก๊ง Powerpuff Girl แล้วซึ่งเขาเป็น
ใช่
professor ของเรา
Professor ฝากรายการตัวเองหน่อยค่ะรายการตัวเองมีอะไรบ้างคะ
รายการฉันตอนนี้ก็มี2รายการไงคะก็จริงๆกว่าจะมาเป็นกินสวยๆตอนนั้นนะเราได้มาร่วมกันครั้งหนึ่งใช่
โอเค
ช้อปปิ้ง
ไหมที่แบบว่าที่มาก็คือช่อง momme chidjun แม่ก็จะมีรายการกับ Family กับลูกๆ คือรายการ momme chidjun นะคะกดติดตามกด Subscribe ได้นะคะ แล้วก็ใน momme chidjun น่ะก็จะมีอีกรายการหนึ่งก็คือหลังบ้านพลอยหลังบ้านพลอยที่แบบวันนั้นแก๊ง Powerpuff เขาก็ได้ไปเป็น guest แขกรับเชิญของแม่
พ่อแม่
แล้วก็เป็นจุดไอดอลรีวิวคาเฟ่
ไม่แต่ตอนแรกแค่จะไปเที่ยวเชียงใหม่เฉยๆ
ใช่ใช่
คุณนั่นแหละที่แบบว่าหาทำให้
หาทำ แล้วปรากฏว่าเพื่อนติดใจไงเห็นไหมแล้วสามคนก็มารวมตัวกันแล้วก็อยู่ดีๆก็ออกมาเป็นกิน
ไม่แต่
กิน
ใช่
สวยๆใช่ไหม
สวย
ใช่ค่ะแต่
คะใครยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังได้นะคะ
ดูย้อนหลังได้ที่ค่ะ
หลังบ้านพลอย EP อะไรไม่รู้ที่ไปเป็นคาเฟ่เน็ตไอด
มา
ๆแม่
อลอะค่ะ
มี่เป็นวัยรุ่น1 วัน
ขอ เป็นวัยรุ่น1วัน
นานทีจะมีเวลาได้ไปฮอป
นางเปิดรายการให้เราแล้วด้วยการกินให้ดูจ้ะ
อร่อยมาก เฮ้ยคือราดหน้าเจ๊อ้อยคือดีจริงค่ะ
โอเค ก็ให้เข้าคอนเซ็ปต์นะคะเราก็จะพูดไปด้วยทานไปด้วยนะคะเราเริ่มด้วยของคาวก่อน
ใช่ ทานไปด้วยแขกรับ อร่อยมาก
หมี่กรอบไม่เหมือนหมี่กรอบที่ร้านหน้าขายทั่วไปด้วยเป็นหมี่กรอบแบบเป็นหมี่บางๆสีขาวอะค่ะแล้วเอาไปทอด
จริง สีขาว อันนี้เขาก็ส่งมาให้เราส่งถึงบ้านเลยนะคะ
แต่อันนี้
มาถึง
แยกมาให้เรียบร้อย
เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าเจ๊อ้อยปลื้มชอบคุณพลอยชิดจันทร์มากค่ะก็เลยเป็นแฟนคลับแม่
เป็นแฟนคลับ ที่อะไรรู้ไหม F กระเป๋าแม่ไปเยอะมากต้องกราบขอบพระคุณนะที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
มีพรี
มี
อะไรนะคะ
เซนเตอร์อยากจะได้ใบไหนแม่ม่สามารถหยิบให้ดูได้นะคะ
พรีเซนเตอร์
มาเข้าเรื่องกันดีกว่าเข้าเรื่องวันนี้เรามาคุยกัน
มาเข้า
อ่ะ
ใช่ไหมว่าแต่ละคนเจอกันมาได้ยังไง แล้วก็อาชีพพลอยชิดจันทร์เนี่ยมันเป็นยังไง
Exclusive มาก
ใครรู้จักมานานที่สุด
คุณยุ้ยค่ะ
คนนี้
ฉันค่ะ
คนนี้นานสุด
อยู่กันมาตั้งแต่หญิงล้วนเรียนโรงเรียนมาด้วยกัน
ตั้งแต่ชั้นอะไรอ่ะ
เราเริ่มสนิทกันน่าจะประมาณประถม
ไม่แต่จริงๆอ่ะเราก็เข้าโรงเรียนนี้ตั้งแต่อนุบาล3
ใช่ใช่ใช่แต่เรา
เรยีนานะคะ
เรยีนา
เรยีนาตั้งแต่อนุบาล3จริงเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อนุบาล3นะคะ
ตั้งแต่ยังพูดไม่ค่อยชัดเลยนะคะ
ไม่แต่เรามาสนิทกันจริงๆจังประมาณมต้น
ม.1
ม.1
ม.1 ม.2อะไรเงี้ย
ม.1อะไรเงี้ย
แต่ที่เราสนิทกันเพราะว่า band นะ
ใช่
เพราะเราเป็นแบบ
ใช่
วงดุริยางค์ของโรงเรียนเดี๋ยวไปขุดรูปเก่ามาโชว์ก่อน
ใช่ แม่เล่นทรอมโบ
แต่
น
ตี้อ่ะเข้าก่อนแล้วหมายถึงว่ายุ้ยอ่ะ
ใช่ เนี่ยเป็นรุ่นแรกๆเลย
อยู่เข้าตั้งแต่ปอะไรอะ
ป .3เลยนางมาทีหลังมาตอนมต้นใช่ใช่ก็เป็น
ม หนึ่ง
ก็เป็นชะนีสวยที่เข้ามาอยู่ในวงดุริยางค์อะเข้าใจปะคือต้องเข้าใจว่าวงดุริยางค์อะส่วนมากจะเป็นเด็กแบบอาจจะแบบ
ลุยๆ
ลุยๆต้องใส่กางเกงนี่ก็จะเป็นแบบชะนีสวยอยู่ดีก็มาสมัครอยู่วงดุริยางค์ทุกคนก็แบบอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะเป็นเชียร์ลีดเดอร์จากอนุบาล3
เออฉันเป็นทุกปี ฉันครองตำแหน่งทุกปี คือแบบว่าโดนบังคับทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไม่เคยได้แข่งกีฬา ไม่เคยได้วิ่ง ไม่เคยได้เป็นกองเชียร์ แม่ไม่ได้สัมผัส feeling นั้นเลย แต่ขอบคุณวง band มากเพราะว่าทำให้แม่แบบ strong ขึ้นอ่ะเราต้องวิ่งรอบสนามแบบรอบสนามเสาธงทุกวัน แล้วก็แบบเวลาเราเล่นดนตรีมันแบบได้ใช้แรงเนาะ ก็เลยเป็นที่มาที่เราแบบเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่จุดๆนั้น
สมัยพูดไม่ชัด
ทุกวันนี้ก็คือเป็นผู้จัดการเขาด้วยไปเป็นผู้จัดการเขาได้ยังไงคะ
เขาก็ทำงานของเขาอยู่อะไรเงี้ยแหละ แล้วเราก็รู้สึกว่าอยากให้เพื่อนมาช่วยทำงานจังเลยอะไรเงี้ย มาช่วยเราแหละ แยกร่างไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แม่ก็เลยแบบว่าไปดึงตัวเขามาจากที่ทำงานเลยจ้ะแบบออกมาช่วยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ลงตัวจ้ะ
ก็เป็นโอกาสค่ะ ก็อยู่มาเนี่ยค่ะกี่ปีแล้ว
กี่ปีแล้วคะที่เป็นผู้จัดการ
ก็เห็นงานที่แม่รับอยู่ก็คือคนนี้รับให้นะคะทำให้แม่มีงานเยอะขึ้นทุกปีทุกปี
ใช่ไหม
ดิวอร่อยมากเลยเธอ
เนาะอร่อยเนาะ
มันหอมมากเลย
คุกกี้ร้านนี้ดีบอกเลย
เนล
Nail Travel
น้องเกิลเนี่ยเราก็เจอกันที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแล้วเจอกันครั้งแรกที่ไหนอ่ะ
รู้จักพี่พลอยอยู่แล้วจากแบบ Dutchy Girl ช่วงนั้น
ฉันเป็น Dutchy Girl แล้วนะจ๊ะ
เขาเคยแบบถ่ายโฆษณากับพี่คุณนิชคุณอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็
พี่เรนพี่เรนนี่เขาเป็นสายเกาหลีอยู่แล้วเขาเป็นติ่งเกาหลีตั้งแต่อายุเท่าไหร่พูด
จำไม่ได้อะ
แม่ก็เลยแบบว่าแบบเป็นติ่งเกาหลีนิดนึง แต่น้องก็คือชอบดูแบบเกาหลีเกาหลีอยู่แล้วใช่ไหม
จนวันที่ได้มาเจอกันจริงๆก็คือที่มาเล่นละครของที่บ้าน คือที่บ้านเขาเป็นผู้จัดละครใช่ไหมแล้วก็พี่พลอยก็ได้มาเล่นละครของป้า
น้องคือลูกของแม่ก้อยเผื่อใครไม่รู้นะคะ แม่ก้อยแม่ก้อยที่เป็นฝาแฝดอ่ะแม่ก็มีรายการยังโอใช่ไหม
แยังโอ Channel ทำด้วยกันกับพ่อด้วยนะคะ
แต่แม่คือแบบเป็นคนอารมณ์ดีมากถึงได้ลูกออกมาน่ารักแบบนี้อะคือแม่และป้าคือแบบน่ารักมากจริงคุณพ่อก็น่ารักคือบ้านนี้แบบน่ารักหมดเลย แล้วน้องก็คือแบบทำงานตั้งแต่เด็ก ๆ มาช่วยแม่ออกกองตลอดเลย
ไม่ตอนนั้นไม่ได้ทำเหอะตอนนั้นแค่ไปแบบ คือก็เป็นเด็กที่แบบโตในกองอยู่แล้วใช่ปะแล้วก็เวลาไปกองก็แบบ
ด้วย
ไปด้วยพ่อแม่พาไปด้วยอยู่แล้ว
ไปด้วย
แล้วช่วงนั้นอยู่กองก็ไม่รู้จะอยู่ใคร
เราวัยใกล้กันสุดเราวัยใกล้เคียงกันสุด
อันนี้ก็หดลงไปแล้ว
เพราะคนอื่นเขาก็จะเป็นแบบรุ่นใหญ่เป็นแบบพี่เบนซ์เป็นพี่ก้องเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ช่วง ดูซีรีส์ไงเกาหลีไง
อ่า
แล้วก็จะมีช่วงที่พี่เขาว่าง
ก็จะนั่งดูซีรีส์อยู่ในกอง
นั่งดูซีรีส์กันอยู่ในกอง
แล้วเราก็เป็นพี่สาวน้องสาวกันเรามีความแบบเป็นพี่สาวน้องสาวเมื่อก่อนนะแบบว่า
ใช่ตัวเล็กติดกันมาก
เมื่อก่อนมีวัน Sister Day อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
แล้วช่วงนั้นเป็นคนที่แบบเวลาทำของขวัญจะชอบ handmade มาก
นางจะคิกขู่มุ้งมิงมาก
เวลาเขียนการ์ดก็จะแบบเหมือนเขียนเรียงความ เหมือนหยิบมาเหมือนกันนะจริง
จริงป่ะ
เขามีของมาด้วย
ในกระเป๋า
ที่ฉันเขียนเหรอ
ก่อนออกจากบ้านแบบเฮ้ยเห็นพอดีก็เลยว่าจะหยิบ
ลืมเอามา
จริงป่ะ
มาจะได้ปะ
เลย
ว้ายดูส
อันนี้ตั้งแต่ที่กองเลยอ่ะ
ิ น้องเกิร์ลบวกพี่พลอย
อันนี้คนเขียนให้น้อง
บีชบีชว้าว let's fun นะจ๊ะทำไมฉันเป็นคนมุ้งมิ้งแบบนี้ You took this for me
ก็คือถ่ายรูปให้เขาตั้งแต่ตอนนั้นนะตอนทุกวันนี้ก็ยังถ่าย
นั้น ตอนนี้ก็มาวิ่งถ่าย
ไป
อันนี้ยังเป็นลุคสมัยแบบม.5
นั้น
น้องประม
อยู่
ใช่ใช่ในลุคมห้า
สมัยแบบ
าณ
ลุคเพิ่งกันคิ้ว
ใส
แล้วก็ผมก็จะเป็นแบบปัด
ใหม่ๆเลยแบบว่า
อยู่ด้วยกันมา
อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันนั้นแล้วนะ
จริงๆทุกคนมาเจอกันเพราะว่าพี่พลอยนี่แหละ
ใช่ใช่ใช
ใช่
่
ทุกคนเป็นเพื่อนรักของพลอยแล้วพลอยก็นำเพื่อนรักของพลอยมาเจอกันแล้วทุกคนก็กลายไปเป็นเพื่อนกันหมดเลย
ใช่เราก็เป็นเพื่อนกันหมดเลย
และทุกคนตอนนี้ก็สนิทกันมากของพลอยไปแล้ว
ปาท่องโก๋การบินไทยนะคะ
เออลืมขาย ไม่ได้กินเลยเดี๋ยวตรงเนี้ย
พักเบรกนะคะพักเบรกกินก่อนนะคะ
พักเบรกปาท่องโก๋การบินไทยค่ะ
พักเบรกโฆษณานะคะ
ว่าแล้วก็มาถึงเพื่อนวิวว่าเราอ่ะเจอกันที่มหาลัยใช่
เออจำได้
ๆใช่ค่ะมสว
ไห มมสวตั้งแต่เรามาเรียนที่กรุงเทพ
อืม ตั้งแต่เราเจอเธอครั้งแรกคือสอบตรงเนาะ
ลงไทยสมควร
ใช่ใช่
สมัยยังไม่สอบตรงอะค่ะทุกคน
ตอนแรกยังไม่รู้จัก ตอนนั้นยังไม่รู้จักเธอเลยว่าแบบเออพลอยชิดจันทร์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นสายแบบรู้ว่าคนนี้เป็นใครหรืออะไรเงี้ยเพราะ
คือใคร
เธอก็เรียนอยู่
ว่าวันๆมัวแต่วาดรูปไง
นี่เขาเป็นสายแบบวาดรูป
วาดรูป เจอเธอครั้งแรกคือถือตุ๊กตาหมี ใส่ชุดนักเรียนถือตุ๊กตาหมีแบบผู้หญิงคนนี้มันใครวะ
คิวคิว
เดินในมหาลัยเดินถือตุ๊กตาหมี
ใช่ถือไปถือมาแบบตอนแรกคือว่าแบบทำไมเขาต้องถือตุ๊กตาหมีด้วยอ่ะ
ทุกคนคิดว่าอินนี่แบบอินนี่ปัญญาอ่อนหรือเปล่า
แบบ เออแบบทำไมแบลอ่ะแบบทำไมแบลอย่างนั้นอ๋อเขาสอบเขามาสอบ
ทำไมเราต้องตุ๊กตาหมีไปสอบด้วยอะ
คือเหมือนตอนนั้นน่ะคณะศิลปกรรมการแสดงเนี่ยเวลาเขาจะสอบแบบสอบตรงเข้ามาเขาต้องให้เราแบบมาโชว์
อร่อย
acting เนาะ
acting อ่ะมาสอบ acting ว่างั้นเถอะซึ่งเราต้องคิดเรื่องมาเองคิดมาเองว่าเราจะมาเล่นอะไรอะไรเงี้ยก็คือเวลาเข้าห้องสอบปุ๊บแล้วเราก็แบบ
คุยกับหมี
คุยกับหมีเธอวันนี้กินข้าวหรือยัง หรอวันนี้นะเราไปเรียนมาแบบมีความสุขมากเลยวันนี้เล่นเป็นผีบ้าเลยแล้วเสร็จสักพักก็แบบ
อ๋อ
ทำไมเธอไม่พูดกับเราอ่ะ
อ๋อ
ทำไมเธอทำนิสัยแบบนี้อ่ะ ทำไมเธอเปลี่ยนไปเธอไม่รักเราเลยแล้วก็โยนหมีทิ้งแบบ
เล่นเป็นคนบ้าเหรอ
อ๋อเขาเป็น
เล่นแบบคนบ้าเบาๆเป็นคน
อ๋อเล่นเป็นคนบ้า
อ๋อเขาเป็น
เพี้ยน
เป็นคนเพี้ย
prop
ส่วนวิวก็จะถนัดแบบงานออกแบบงานวาดรูปซึ่งทำให้นางทำขนมเก๋มาก
อ่า
ทำขนมเก่งด้วยนะคะ
ร้าน
ร้านคิกิเวกช็อปกับ Coco Pops Club นะ
อร่อยมากใครยังไม่ได้สั่งต้องไปสั่งนะคะ
ทำเอง everything
เออ
คนถามกันเยอะว่าแบบอะไรอาชีพพระจันทร์นี่คือยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ว่าใช้อาชีพ คนแบบว่าโอ๊ยอาชีพนี้อาชีพที่ใฝ่ฝันแต่ว่าจริงๆแล้วแค่แฮชแท็กอาชีพน้องพลอยชิดจันทร์ก็พอแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> มันไม่ง่ายนะคือเขาต้องเป็นคนที่แบบต้องเป็นคนที่สตรองแล้วก็หาทำได้ตลอดเวลาแล้วก็ใช้เวลาที่แบบ
ไม่เขาใช้เวลาให้มีประโยชน์มากที่สุด
ทุก
ช้คำนี้ได้เลยอ่ะ
เออเออจริง
คือเขาจะไม่ปล่อยเว้นว่างอะค่ะแบบว่ามีเวลานิดนึงก็ขอเฮ้ยเธอเอาวันนี้มาใส่ได้ไหมเพิ่มเข้ามาได้ไหมมีคุยงานแทรกได้ไหมหรือว่าแบบนัด
เวลาคุ้มค่า
เออแทรกคิวเก่ง
สัมภาษณ์งานก็คือแทรกเมื่อก่อนคือข้าวกลางวันคือมายังไงก็เหลือกลับไปอย่างนั้นไม่เคยกินหมดรับโทรศัพท์ตลอดจนปาเธอ move ละเพราะว่าต้องไปอีกงานอีกที่หนึ่งนางก็จะไม่ได้กินข้าว
เราต้องคอยป้อน
เออเออเออ
ใช่ใช่เมื่อก่อนก็คือจะมีแบบมี
บอกเลย
moment ป้อนสมัยก่อนนะ
ป้อนตลอด
เออเออ
แต่ปี
เออเออ
เออ
ที่ผ่านมาเนี่ยดีขึ้นเพราะว่าก็เริ่มแบบอ่ะงานที่เป็นแบบบริษัทมันก็
เออ อืม
trade ออกไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เหมือนเดิมคือนางก็ไปเอาอย่างอื่นมาทำแทนค่ะเพราะนางก็จะแบบไม่ได้
เออ
ไม่คือเป็นคนอย่างนี้แล้วไงเป็นคนดีที่เป็นแบบนิสัย
ฉัน ใช่เป็นคนรู้สึก
เจ้าแม่
อย่างนี้
ว่า
โปรเจกต์เบาๆแล้ว
อยู่แล้ว
เออเออ
ก็แบบ แล้วก็ชอบทำอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อืมอืม
นั่นแหละอยู่ว่างๆไม่ได้อะเป็นอะไรไม่รู้อะ
แต่มันเป็น inspire อย่างหนึ่งนะอันนี้ยอมรับว่ามันเป็น
ใช่
inspire ให้ทุกๆคนรู้สึกว่า
เออ
ใช่
ทุกคนต้องทำเหมือนแบบกินสวยๆอ่ะมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราจะไปแค่คาเฟ่เพื่อไปกินเฉยๆไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะมันไม่เกิดอะไรกับชีวิตพวกเราเราก็มองว่าเฮ้ยเราทำรายการกันไหมทำเพจกันไหมเพื่อให้มันแบบเป็นงานที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับพวกเราทุกๆคนได้
มันน้อยไปแล้วมันน้อยไปแล้ว อืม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 
ก็ดีก็เราก็รู้สึกว่าแบบเพื่อนดีขึ้นหรือเพื่อนดีเพื่อน happy เราก็ดีใจแหละจริงตอนนี้ก็เริ่มคนอาจจะมองว่าแบบดูแบบสวยงามอาจจะดูในภาพที่แบบหรือ
อ่ะให้เล่าอาชีพตัวเอง
feed IG หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะดูว่าแบบ
อ่ะเออคือมันไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วสบายมันไม่ใช่อย่างนั้นอะ
อืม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 อื
เออมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะ
เออ
ม
เราแบบเราก็ทำเราก็นู่นนี่นั่นของเราอะไรเงี้ยก็อย่างว่านั่นแหละเป็นคนใช้เวลาคุ้มค่าก็ได้เรียนรู้อะไรที่ทำ
เออ
อืมอืม
แล้วมันไม่ work ก็จบไปอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรแล้วมันจะดีจะ
อ่าใช่
success หมดอะไรเงี้ยเนาะบางอย่างเราทำแล้วแบบไม่
อืมอืมอืม
work ก็ไม่เป็นไรก็เป็นประสบการณ์หรือเราก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ดีที่ได้ทำอ่ะ
อืม เพราะฉะนั้นก็อยากให้มองที่แบบว่าการ manage ชีวิต
ให้เป็น ใช่ให้เป็น inspire มากกว่าว่าแบบ
เป็นไอดอลในเรื่องของการ working
ใช่การทำงานการ work life balance เพราะเขาก็แบบดูแลที่บ้านเขาได้แบบครบนะลูกๆก็แบบ
เออเก่งมากยกนิ้วให้
คือนางก็ spend time กับลูกนางจริงๆแล้วก็งานนางก็แบบจัดเต็มจริงๆมีอีกอย่างเดี๋ยวนะคือนี่ค่ะครัวซองซึ่ง
จริง จริง อ๋อพักเบรก
ครัวซองร้าน
ร้านนี้
โฆษณาแป๊บหนึ่ง
นี้เหรอ
พักเป็นโฆษณาเ
อะค่ะ
เคนสอ
ดี๋ยวเราจะ move แล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ late อันนี้นะคะเคนครัวซองนะคะตอนนี้ดังมากแล้วก็
ชิม
ยัง
อร่อย
ค่ะ
ไม่ได้เคยกิน
มากด้วยแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้รส plain มา
วันนี้เรามีมา3อย่างนะคะรสอะไรบ้าง
อันนั้นเป็นมีช็อกโกแลตมีอัลมอนด์แล้วก็เป็น
อัลมอนด์
orange something อ่ะจำไม่ได้ plain ตอนนี้คือหาซื้อไม่ได้ค่ะ
ไม่เคยกินเลย
อร่อยอ่ะเพื่อน
อร่อย
จริงๆเราควรจะอุ่นมันนิดนึงนะคะแต่ว่าเรารีบอร่อยมาก
เราไม่ทันแล้วเดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอก
แต่ว่าอันนี้ก็อร่อยแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปต่อเนาะ
เดี๋ยวตามไปดูว่าเราจะทำ
ออกแล้ว
ไปทำอะไรกัน
อะไรกันบ้างนะคะวันนี้
โอเคไปกันเลย
โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะตอนนี้เราวากันมาอยู่ที่ร้าน
ค่ะ เกมมานะคะ
ค่ะซึ่งอยู่ที่สุขุมวิท49ป่ะค่ะวันนี้เราจะมา
อันนี้เราก็ใส่ผ้ากันเปื้อนเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเลือกรูปกันว่าวันนี้เราจะวาดอะไรซึ่งแต่ละวันนะคะเขาก็จะมีรูป
เขาแจก ใช่
fix แต่ละวันมาแต่ว่าเราอะเลือกรูปที่เราอยากวาดได้อาจจะเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ค่ะ
เขาก็จะมีคนสอนให้
เพราะฉะนั้นต้องเลือกรูปที่มัน มีตำนานนิดนึงมีเรื่องราวนิดนึง
เราเลือกได้หรือยังคะ
ได้หรือยังคะ
ก็นั่นแหละ
อีกชั่วโมงนึงก็ยังเลือกไม่ได้ใช่ไหม
คือดิฉันเป็นคนที่คิดมาจากบ้านแล้วว่าจะเอาอะไรคิดมาเป็นเดือนว่าจะเอารูป แล้วพอมาถึงหน้างานก็จะเปลี่ยนใจซะงั้น แล้วตอนนี้กลับไปที่ choice เดิม จริงๆที่เสียเวลาเลือกไปทั้งหมดอะไม่ต้องเลือกแล้วนะ <laughs> มันคือรูปเดิมที่เลือกมา
โอเค วันนี้เราไปกันทั้งวันมากเลยเป็นยังไงบ้างคะ
สภาพดิฉันไม่ไหวแล้วค่ะคุณนี่เรา
ตั้งแต่แบบ9 โมงว่า
ใช่แล้วนี่เราไลฟ์เพิ่งเสร็จค่ะ5 ทุ่มกว่าแล
คือ้เริ่มไลฟ์ตั้งแต่แบบ1
ว
ทุ่มอะ
ก็4 ชั่วโมงเต็ม
5 ทุ่มจะครึ่งด้วยนะไม่ใช่5 ทุ่มปกติเนื่องจากว่าพี่วิวเขาต้องกลับไปก่อนเราก็เลยต้องปิดคลิปกัน2 คน
ๆใช่ใช่ใช่ ใช่
ก็ยังไงก็ฝาก channel ด้วยนะคะ กินสวยๆ Go Around นะคะ
ก็เรา
Go Around แบบง่วงมาก
เรามีทั้งเพจเรามีทั้ง YouTube นะอย่าลืมไป subscribe ตามดูคลิปของเราด้วย
วันนี้เราคงต้องรีบไปก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้พี่ยุ้ยก็เช้าไปนอนเถอะ
ไปนอนกันใช่อาบน้ำนอนเถอะ bye bye นะเจอกันคลิปหน้า
โอ เคบ๊ายบาย
bye ค่ะ
เจอกันบาย